After Work Podcast Give you good inspiration.
ทำไมช่วงนี้ถึงจัดการชีวิตได้ยากจังเลย เวลาพักผ่อน เวลานอนก็ไม่ค่อยจะพอ มีงานคงค้างหลายอย่างที่ยังไม่ได้สะสาง มีใครกำลังเป็นแบบนี้อยู่บ้างครับ สวัสดีครับ คุณอยู่กับ After Work โดยโอ๊ตปฐมพงศ์ครับ เพื่อนๆเคยได้ยินคำว่า Time Boxing กันบ้างไหมครับ ถ้าไม่เคย ผมจะขออธิบายอย่างสรุปนะครับว่า Time Boxing เป็นเครื่องมือในการจัดการและบริหารชีวิตเครื่องมือหนึ่ง โดยจะทำได้โดยทำ To Do List ขึ้นมาก่อน แล้วใส่ไปในตารางเวลา เพื่อปฏิบัติตามในแต่ละวันครับ ประโยชน์ของการทำ Time Boxing ผมขอยกตัวอย่างมา 6 ข้อนะครับ จริงๆมีอีกมากมายขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตของแต่ละท่าน เริ่มที่ข้อ 1 เลยนะครับ ข้อแรกก็คือ ช่วยให้สามารถจัดการชีวิตได้ดีขึ้น ทั้งในการทำงานและการใช้ชีวิตประจำวัน ถ้าเราทำตาม To Do List ที่จัดลงไปในตารางได้ จะทำให้ชีวิตเรา productive มากขึ้นครับ ข้อ 2 เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่ช่วยในการพัฒนาความสามารถ หรือการไปถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ ในการพัฒนาตัวเองไม่ว่าทักษะใดก็ตาม ถ้าเรามีการจัดตารางโปรแกรมว่าจะต้องทำอะไรวันไหนและเวลาอะไรบ้าง แล้วเราทำตามอย่างเคร่งครัด ผมเชื่อว่าความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมอย่างแน่นอนครับ ฉะนั้น Time Boxing ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่เอามาใช้ได้นะครับ ข้อ 3 ลดปัญหาการลืมทำบางกิจกรรมในแต่ละวัน ในแต่ละวันที่มีกิจกรรมมากมายที่ต้องสะสาง บางครั้งอาจจะทำให้เราหลงลืมบางกิจกรรมที่ต้องทำไปได้ ฉะนั้นการทำ Time Boxing ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยเตือนเราได้ครับ ข้อ 4 ช่วยเพิ่มแรงกระตุ้นในการทำกิจกรรมเพื่อให้ไปถึงเป้าหมาย ในการที่เราทำแต่ละกิจกรรมย่อยๆ ให้ลุล่วงไปเรื่อยๆตามตาราง จะช่วยเราเกิดความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง และทำให้เรามีกำลังใจในการทำเป้าหมายต่อไปก็อาจเป็นได้นะครับ ข้อ 5 ลดการ Burnout สาเหตุเนื่องมาจากการจัดการชีวิตไม่ได้ การ Burnout หรือหมดแรงบันดาลใจ สาเหตุส่วนหนึ่งก็มาจากการจัดการชีวิตตัวเองไม่ได้ทำให้หมดแรงขับเคลื่อนที่จะเดินต่อ ฉะนั้นถ้ามีเครื่องมือที่ช่วยในการจัดการชีวิตได้ดีขึ้น ก็อาจจะช่วยให้ไม่เกิดการ Burnout ก็เป็นได้ครับ และข้อที่ 6 ช่วยเราไม่ทำกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งมากจนเกินไปในช่วง work from home ในช่วง work from home เพื่อนท่านใดทำกิจกรรมการทำงานและกิจกรรมส่วนตัวที่บ้านปนกันจนแยกเวลาไม่ถูกบ้างครับ การทำ Time Boxing ก็อาจจะเป็นทางออกในการจัดตารางชีวิตได้ลงตัวขึ้นก็อาจเป็นได้นะครับ เมื่อพูดถึงความหมายและประโยชน์ของ Time Boxing กันแล้ว ผมจึงอยากจะขอยกตัวอย่างคร่าวๆในการทำให้เพื่อนๆได้เห็นภาพ เพื่อเอาไปปรับการดีไซน์ในตาราง Time Boxing ให้เหมาะกับกิจกรรมของแต่ละท่านดูนะครับ โดยผมจะแบ่งเป็น 5 ข้อดังต่อไปนี้ครับ ขอเริ่มที่ข้อแรกเลยนะครับ ข้อ 1 แบ่งย่อยเป้าหมายใหญ่เป็นงานเล็กย่อยๆ หลายๆงาน ขั้นตอนนี้แต่ละท่านมีเป้าหมายอะไร ลองเอามาซอยแบ่งย่อยดูครับว่าขั้นตอนย่อยมีอะไรบ้างในการทำ ข้อ 2 ทำ To Do List รายเดือน รายสัปดาห์ และรายวัน เมื่อมีเป้าหมายย่อยแล้วให้แบ่งกิจกรรมเป็นรายเดือน รายสัปดาห์ และรายวันว่ากิจกรรมไหนควรต้องเสร็จเมื่อไหร่บ้าง ข้อ 3 บันทึกลงในตารางที่จัดทำ นำกิจกรรมจาก To Do List มาใส่ลงในตาราง โดยตารางไม่ควรแน่นจนเกินไปทุกช่องนะครับ ควรจะมีช่องว่างเผื่อไว้ ให้วันไหนที่เรามีเหตุด่วน หรือในความจำเป็นบางอย่างที่ส่งผลให้ทำได้ไม่ครบกิจกรรมในวันนั้นๆ เราจะได้เอากิจกรรมเหล่านั้นมาแทรกทำในวันอื่นได้ ข้อ 4 ดำเนินการทำและตรวจเช็คทุกๆวัน ดำเนินการทำตามตารางที่ได้จัดทำขึ้น และต้องเช็คผลในการทำทุกๆวันว่าเป็นอย่างไรบ้าง โดยอาจจะเช็คในช่วงเวลาก่อนนอนของทุกคืน หรือในช่วงตอนเช้า หลังตื่นนอนก่อนเริ่มทำกิจกรรมของวันนั้นๆ และข้อ 5 ไม่ตึงเครียดในการทำมากจนเกินไป ถ้าทำไม่ได้บางกิจกรรมให้จัดตารางทำในวันถัดไปแทน แต่ไม่ควรพอกนานเกิน 1 วัน และใช้ช่องว่างที่เผื่อในตารางแทรกกิจกรรมนั้นเข้าไป ในการทำถ้าเราตึงเครียดกับการทำในตารางมากจนเกินไป บางทีอาจจะส่งผลให้เราเกิดการ Burnout ก็เป็นได้ ฉะนั้นควรจัดตารางและให้สามารถ flexible ไม่ตึงและแน่นจนเกินไป และนี่ก็คือสาระเกี่ยวกับ Time Boxing อย่างคร่าวๆ ซึ่งจะมีรูปแบบไม่ตายตัวนะครับ ขึ้นอยู่กับการออกแบบของแต่ละท่านในกิจกรรมที่แตกต่างกัน ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ในการรับฟังบ้างนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอจบการพูดเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ After Work สวัสดีครับ